สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินโฉนดค่ะ แปลงนี้นะคะบนพื้นที่จะมีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ก็คือบ้านหลังนี้ค่ะทุกท่าน อยู่บนที่ดินขนาด 1 งาน 50 ตารางวาค่ะ ราคา 1,500,000 บาทนะคะ ตัวบ้านนะคะภายในมีพื้นที่ใช้สอย 3 ห้องนอนค่ะ 3 นะคะ 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 1 ห้องโถงค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตนะคะ และมีอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าให้ครบนะคะ น้ำประปามีนะคะ พร้อมเข้าอยู่ได้เลยค่ะ ตัวบ้านภายในพื้นที่ใช้สอยกว้างมากค่ะทุกท่าน สภาพบ้านยังสวยนะคะ ส่วนภายนอกนั้นก็สามารถจัดสวนเพิ่มเติมได้เลยค่ะ มีพื้นที่เหลือๆกว้างๆเลยทีเดียวนะคะ อยู่ใกล้กับตัวอำเภอหล่มสักประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ห่างจากภูทับเบิกประมาณ 15 กิโลเมตรนะคะ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ แปลงนี้อำเภอหล่มสักค่ะ ห่างจากพระธาตุผาซ่อนแก้วประมาณ 37 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์ 55 กิโลเมตรนะคะ ห่างจากอุทยานน้ำหนาวประมาณ 23 กิโลเมตร ราคา 1,500,000 บาท ค่าโอนเจ้าของจ่ายเองค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านติ้ว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดและนัดชมแปลงจริงนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป ติดต่อโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้านะคะ และเข้าไปชมแปลงจริงด้วยตนเองก่อนตัดสินใจ ในวันนี้สวัสดีค่ะ